สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่อง mayryC หรือว่า MAYRYC นั่นเองนะจ๊ะเราวันนี้เราก็มาเล่นเกมสุดฮิตของช่องเรานะคะฮิตสุดๆไปเลยนั่นก็คือเกมแต่งตัวเพื่อสร้างความประทับใจหรือ Dress to impress นั่นเองเรามีแขกรับเชิญนะคะพิเศษอีกแล้วนะคะเป็นแขกหน้าใหม่สุดๆนะคะนั่นก็คือแตงกวาที่ไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมครับหน้าใหม่ไม่ใช่ผมครับ
เขาก็คือใครแตงกวา
มากระลองหรือพี่อาลีของเด็กๆนั่นเอง
ยาฮู
แล้ววันนี้น้องอารีจะมาเล่นกับเรานะคะกับพี่เมรี่แล้วก็พี่แตงกวานั่นเองว่าแต่โหลดเสร็จหรือยังเอ่ย
นั่นน่ะสิ
ยังค่ะพี่เราแป๊บนึงได้ไหมสักชั่วโมงหนึ่ง
<laughs>
1 hour later.
พวกเธอสองคนรู้ไหมว่าวันนี้ฉันจะมาเป็นซานต้าแจกของรางวัลให้กับเธอทั้งสองคนแต่ว่าใครจะได้ไปก็ต้องแข่งขันกันหน่อย
เห็นหนูไหมคะพี่เมลี่เห็นหนูไหมคะหนูอยู่หน้าพี่เลยให้หนูได้ไหมคะพี่เมย์
พี่
ไม่ค่ะจริง
มีแฟนขับตาม
หนู
พวกเธอดีใจกันไหมฉันจะแจกของเนี่ยไม่ดีใจกันหรือไง
ดีใจ
ดีใจนี่ไงหนูอยากได้
แต่ว่า หนูอยากกินขนม
ให้หนูเถอะ
หนูอยากกินขนม
ไหนหนูจะอะไร
มานี่ก่อนมาดีใจกับกูก่อนกูจะแจกค่าของขวัญให้พวกมึงเนี่ยคืออย่างเงี้ยวันเนี้ยถ้าเกิดว่าเธอสองคนใครที่ได้อันดับที่ดีที่สุดติดอันดับ1
ไหนอยู่ไหน
2 3ให้ได้มากที่สุดฉันต้องเห็นชื่อเธอทั้งสองคนให้ได้มากที่สุดอะพวกเธอถึงจะได้รางวัลในวันนี้ไปโอเคไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะหนูเองหนูเอง
เย้ มากระรองแล้วมากระรองจะเล่นได้มีเนี่ยพวกพี่อะตัวตึงซะด้วย
แล้วหนูมือใหม่ไงหนูให้พวกพี่ไปก่อนเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะแล้วหนูมือใหม่ไง
น้องคือถ่อมตนมาก
อะไรอ่ะ
อันนี้คือธีมอะไรแตงกวา
เห็นเลย
โกธิกแต่ว่าไอ้ข้างหน้าคืออะไร trash อะไรแปลว่าอะไรเนี่ย
เธอช่วยฉันหน่อยมันต้องทำยังไงอะ
แป๊บนึงนะ
แนวแบบโลลิต้าโกธิกโกธิกอะ
รู้จักไหมน้องมากระลอง
โกธิคืออะไร
โกทินิก
ค่ะ
โกธิกแบบ
นี่ฟังนะ
ไม่อย่างนั้นอะ
เอาอย่างงี้เอาง่ายๆคือแนวร็อกดำๆแบบพังๆเป็น feel นั้น
อ๋อ
โอเค
ก็โอเคโอเค
กระโปรงสยายสยายอะไรอย่างงี้ค่ะ
ฉันก็จะไม่ยอมแพ้เหมือน
พัง
ชอบฉันชอบ
กันต่อให้ฉันเป็นซันต้าฉันก็อยากจะได้ที่หนึ่งเป็น
อ่ะแล้วที่พี่ได้ที่หนึ่งพี่ได้อะไรอ่ะ
พี่ไม่ได้อะไรพี่ได้ความสะใจชนะไอ้แตงกวา
ได้ความสะใจพอชนะไอเมย์อ้าว คิดเหมือนกันเกิน
เฮ้ยแต่ว่าฉันจะบอกนะว่าของรางวัลครั้งเนี้ยเป็นเงินนะแก
อุ้ยขอเถอะมากระลองพี่ไม่มีตังค์กินข้าว
มากกว่า 1 บาทใช่ไหมคะ
หรือฉันจะเฉลยดีนะว่าฉันจะให้อะไรเอางี้ฉันเฉลยเลยก็ได้
ก็เลยแรงบันดาลใจ
ก็คือของขวัญครั้งนี้ก็คือฉันจะเติม VIP เกมนี้ให้เธอ
ฉันอยากได้ฉันขอได้ไหมมากระลองพี่ขอเถอะเออ
VIP มันคืออะไร รู้แล้ว
คนที่จะเดินเข้าไปในห้องนี้ได้อ่ะหนูลองเดินเข้ามาทั้งสองคนอะ
อ๋อหนูเดินเข้าไม่ได้
เดินเข้ามาได้ไหม มันจะมีเสื้อผ้าแสนวิเศษมากมายอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นมีแต่คนอยากได้พวกแกไปสู้กันเร็วๆตอนนี้เหลืออีก3 นาทีนะคะ
ถึงจะเป็นน้องใหม่ก็ไม่อ่อนข้อให้ค่ะ
พี่กวายอย่ามาทำผมร้านหนู
เขาเถียงกันแล้ว
ว้ายฉันทำผมก่อนนะคะ
เขาเถียงกันแล้ว
นี่ เธอ
มากระลองได้ไหม
หนูพยายามอยู่ครับหนูใช้คำว่าพยายาม
ใช้คำว่าพยายาม
สงสารเขา
<laughs>
พยายามอ่ะ
เอ้ยได้กี่นาทีอ่ะพี่
เหลืออีกแค่เพียง
30 วิ
เฮ้ยไปใส่รองเท้าก่อนไหมนะลืมใส่รองเท้าหรือเปล่าน
เอ้ยรองเท้าอ
อุ๊ย
ะ
ยู่ไหนอ่ะ
ลืมใส่รองเท้าเหมือนใครเลยเหมือนน้องครีมอ่ะ อ้าวใส่ทันไหมนั่น
ไม่ทันแล้วจ้ามา อุ้ยคนนี้สวยนะเหมือนหนูน้อยหมวกดำอ่ะ
อุ๊ยแต่ลูกตาเขาไม่มีแต่เขาก็ตรงธีมอยู่นะชุดเขาอะ
ตรงธีมอยู่ฉันให้เขา2 ดาวนะเอาจ่ริง
ใช
ไม่เอาเขาเหมือนแม่มดอ่ะ
<laughs> จบนะคะ
เออ
หนูอย่าลืมให้ดาวเขานะคะมากระลอง
อันนี้คือตรงดีอันนี้ตรงดีคนไหนต่อไป
มาต่อไป โอ้มาม่วงไหนเลยอะ
โอ้โหอันนี้คือ
โหม่วงไหนมาก
อันนี้ตีไหมเหรอ
เป็น feel แบบยาม่วงป้ายปากปะใช่ปะ feel นั้น
โอ้โห ยาม่วงยังมีอีกไหมเนี่ยสมัยเนี้ย
พี่เคยเห็นหมามันป้ายยาม่วงปะที่เขารักษา
เออนั่นแหละ ยาเดียวกัน <laughs> ยาเดียวกันกับที่ไอเมย์บอก มาค่ะคนต่อไป
อุ้ยคนนี้สวยนะ
อุ้ยคนนี้สวย
อุ้ยอันนี้หนูให้ห้า
อุ้ยคนนี้สวยเลยคนนี้สวยฉันให้2เพราะว่าเดี๋ยวเขาชนะเพื่อนฉัน
หาเธอ มากระลอง5เก็บไว้ให้พี่ได้ไหม
ไม่ได้
ไอ
คู่แข่ง
โห อยากได้อ่ะเก็บไว้ให้พี่เถอะ
อ๋อไม่ได้คู่แข่งด้วยนะ
<laughs> คู่แข่งเลยอ่ะ
เออน้องมีความแฟร์ดีนะแบบว่าเป็นคู่แข่งก็คือคู่แข่ง
เออว่ะ จริงไม่ให้
นี่ค่ะตัวแม่ค่ะ
โอ้โห VIP เกินไปค่ะ อันนี้เกินไปนะคะ
อ่า ไปสองดาวพอ
พี่ให้มันดาวเดียวพอ
โอ้โ
ขาไม่ใช่
VIP
ห
เลยหรอก
อิจฉา VIP อิจฉา
โอ้โห
ไม่ได้
เอาเป็นว่าฉันตรงตามธีมอยู่นะ
<laughs> พูดเล่นนะ พูดเล่นฉันให้3 4 5ค่ะ
จะ3หรือ4หรือ5
ไม่บอกค่ะไม่บอก
เฮ้ยคนนี้ก็แต่งตรงอยู่นะแต่
อุ้ยคนนี้
ไม่
ว่ามันเป็นแปลกๆมันเป็นสิ่งที่มันไม่เข้ากันเท่าไหร่อะนะฉันให้ดาวเดียวเหมือนกัน
เธอเหมือนหนูน้อยหมวกแดงอ่ะเอาดีๆ
ว้า
อ้าว
ลืมใส่รองเท้ามาในคลิป
ผมก็ไม่ใส่ <laughs> ตลกมาก
ค
หัวร้าน
รีมทำไมทำอย่างนี้
รองเท้าก็ไม่ใส่ เสื้อขาดด้วยแต่สวยนะว่าไม่ได้
เอาเป็นว่าเพิ่งมาครั้งแรกพี่ให้ไป5ดาวแล้วกัน
เธอฉันก็ให้
เย้
ฉันยุติธรรมอยู่แล้วเธอแต่งหน้าเข้ากับธีมด้วยฉันให้
ถือว่าผม
หนูวิ่งหา
ค่ะ
ก็เข้านะแตงกวาผม
รองเท้า
จริงค่ะ
ขดขดงององงอ
สวยเออจริงสวอนน่ะ มาแล้วค่ะ
สวัสดี ว้ายตัวแม่มาแล้วนะคะเขาแต่งตามธีมมากๆเลยนะคนนี้
นี่โพสนะคะดูบนหัวก่อนค่ะ
อุ้ย
ดูค่ะ
แต่ผิวไม่ขาวพอค่ะ
หา ต้องขาวขนาดไหนคะนั่น
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
กูจับมวยมาถูกคู่จริงๆ
<laughs>
อ่ะคนต่อไปเฮ้ย
ว้า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อันนี้ธีมเทพเหรอหรืออะไร
เธอเขาเหมือนอันเนี้ยโพไซดอนอะพีไซอุสอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาเรียกอะไรอ่ะที่แบบถือคาถาถือขวานถืออะไรอย่างเงี้ย ดูไม้เขาดิ
มาดูกัน
ว้ายแตงกวา ฉันได้ที่หนึ่
แตงกวาได้ที่หนึ่งมากระลองได้ที่สอง
มากระลอง พี่ขอโทษด้วยนะ
เอ้ยหนูภูมิใจจังเลยอ่ะ
พี่อ่ะ พี่ได้3 คะแนนหรือเปล่านะได้ที่หนึ่งอันเนี้ย
ตอนนี้แตงกวานับสองแล้วเพราะว่ามากระลองได้ที่สองเพราะฉะนั้นมากระลองนับหนึ่งนะคะเอางี้พวกเธอถามจริงๆเหอะพวกเธอสองคนดูทรงชอบการแข่งขันกันมากเลยนะ
สนุกค่ะไม่แพ้ใคร
<laughs>
มากระลองเคยเล่นเกมอะไรแบบนี้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่เคยครับครั้งแรกเลย
แล้วปกติเล่นแต่เกมยังไง
ในเกมยิงปืน
ยิงปืนใช่ไหม
<laughs> ใช่หนูไม่เคยเล่นเกมผู้หญิงเลยเอาดีป่ะ
อ๋อ อันนี้แหละเป็นหนทางแรกเป็นสู่เปิดทางแรกเขาเรียกอะไรวะโอ๊ยพูดอะไรวะตัดไปเลยดีกว่า
ใบเบิกทาง
ใบเบิกคุง
หุย festival show เทศกาลฉันจะแต่งเป็นแซนตี้
ฮะ ไหน
ใช่ไหมเมื่อกี้เขาขึ้นแล้วเธอดู
ดูก่อน
เทศกาล
สิ
ฉันยังไม่เห็น
อะไรอ่ะ
นี่ไง
Favorite Show Festival อะไรเรา
อ๋อโอเค
Favorite Show ก็อาจจะหมายถึงธีมที่สมมุติว่าเราไปชอบโชว์แบบว่าโชว์ดิสนีย์เราก็แต่งตามดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยเราไปดู
<laughs> คืออะไรอ่ะ
เออ
โชว์ตามคอนเสิร์ตต่างๆเราก็แต่งตามเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โชว์อะไรอ่ะตายละ
เธอชอบดูโชว์อะไรล่ะโชว์แบบ
โอ้โห
ปาโป่งโชว์อะไรนะเป่าลูกโป่งอะไร
ปก ปกติ ปกติชอบดูแบบ
โคอะไรอ่ะ
คาบาเล่ละครลิงอะไรอย่างเงี้ยตามสวนสัตว์อะแต่งเป็นลิงได้ไหมอ่ะ <laughs>
เธอก็แต่งละครลิง ได้ เอางี้ฉันคิดง่ายๆพวกเธอเลยพวกเธอแต่งเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์
เออ
แล้วยิงดิสนีย์เหรอ
ใช่เจ้าหญิงดิสนีย์เลยไปเลยเร็วๆฉันให้ธีมละดิสนีย์เท่านั้นพวกเธอต้องแต่งเดี๋ยวฉันจะแต่งเป็นดิสนีย์เหมือนกัน
อย่า
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะจ๊ะ
หนูยังไม่ได้ใส่ผมเลย
เช็คให้ดีๆเช็คให้ดีๆหน้าตารองเท้า
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
หมดเวลา
หมดเวลา
เอ้ยหนูยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าเลยอะ
อุ้ยเจเจ
ใครอ่ะ
โชว์อะไรวะ อันนี้โชว์อะไรอะทุกคนสองคนนี้คิดว่าโชว์นี้คือโชว์อะไร
เขาเป็นใครอ่ะ
คิดมากค่ะคิดมาก
เออผมลอนมาม่า
โชว์การทำผมเหรอ
<laughs>
โชว์อะไรวะ
นี่อะไรอ่ะนั่นน่ะสิเขาเป็นใครอ่ะ
หุยอันนี้มินเนี่ยน น่าร
เหมือนจัริงอุ้ยน่ารักมากมินเนี่ยนฉันให้ฉันชอบ
ก น่ารัก ฉันชอบ
ชอบดูมินเนี่ยนบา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 นานานาบาบานานานา
ดาว
<laughs> ไอคนร้องแบบนี้ปะ
มาบ้านนั่นนะ
ด้วยนะ
นี่ค่ะ
อู
เป็นไง
โอ้
้
คะ
อีเมเหมือนมาก
เหมือนไหมคะ
เหมือนมากเหมือนเกิน
ไม่ไม่ไม่ แต่มาเลเซนเขาติดสีเขียวนะ
นี่ไงก็เป็นตาสีเขียวในตาสีเขียวนิดๆต้องแอบมองนิดนึงต้องเพ่ง
อ่าโอเค ไหนขอเพลงซิแว่นขยาย
มาเลยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ย
อ
อุ้ยอันนี้
ไอเศร้าซึมเศร้าซึมเศร้าซึม
๋อ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เศร้าซึมฉันชอบ
น่ารักมากสองละกันให้สอง
แต่งดีมาก เธอ
ทำไมเขาเก่งจังอ่ะ
ดาว เขาเก่งเพราะเขาอาจจะเล่นมาหลายวันแล้วลูกวันนี้หนูชั่วโมงแรกเองลูกไม่เป็นไรลูก
จริง
<laughs> ว้ายน่ารักมากหนูน้อยหมวกแดงเหรอไม่ก็
ไม่ใส่รองเท้าอีกแล้ว
หนูใส่
หนูน้อยหมวก
เขาเดิน
รองเท้า
แดงเขาไม่ใส่รองเท้าเหรอ
ป่าไงเดินป่า
ใช่ครับ
อ๋อสงสัยโดนหมาป่ากัดรองเท้าไปแล้วแน่เลยเนี่ยงงมาก
เออ น่ารักมากลูกอันนี้หนูถือตะกร้าจะไปให้ใครอ่ะ
หนูไปให้คุณยายครับ
อ๋อน่าร
มันไม่ใช่ตะกัร้ามันเป็นไห
ก
โอ๊ยเอากุลจีไม่หยุดเลยเว้ย
แล้วปากดำด้วย
<laughs> อันนี้อะไรคะเนี่ย
นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
ฉันเป็น Frozen Frozen แบบอะไร
ไม่ผ่านค่ะไม่ผ่านไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่ใช่อะไรนะแต่งไม่เป็นค่ ไม่รู้จะแต่งเป็นอะไรนะคะ เป็นสีฟ้าไปจบจบ
คืออย่างนี้ความลับ
เอาไปสองดาว
ของแตงกวาคือเขาไม่ดูดิสนีย์เขาดูจากวงค่ะ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ แล้วก็ดูหมอลำเซิร์กอะไรอย่างงี้รถแห่ค่ะช่วยด้วย
ถือว่าได้อยู่นะเมื่อกี้ดูโชยนี่ไงลำไยไหทองคำใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ล่ะคาวบอยเหรอ อันนี้คือไปไหนเนี่ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ ดูมันบดหรือเปล่า หมวก มันบด
จิกแบงแบงจิกจิกแบงแบง
แมวดำอะไรอย่างเงี้ยกำลังมา
อันนี้มันบทนะคะ TikToker มาก
ว่าวอีสานชัวร์
มาค่ะใครจะได้ว้ายเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตายแล้ว
ตอนนี้2คะแนนเท่ากันแล้วนะเหลืออีกแค่
ได้เลยค่ะ
ไม่กี่ราวเท่านั้นนะจ๊ะ Goblin and Orc รู้จักตัวกอบลินไหม
ไม่รู้จักอ่ะ
Orc ไหม
เฮ้อ
กอบรินหูแหลมเหรอ
เอาง่ายๆเคยดูเรื่องเชคไหมเชคอะการ์ตูนเรื่องเชคอะยักษ์สีเขียวๆอะ
อ๋อ
แต่งเป็นแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวเดินไปก๊อปชาวบ้านก่อน
กอบริน
ฉันจะแต่งเป็นผู้ชาย
ฉันโคตรเหมือนฮักตอนนี้
หมดเวลา
มาแล้ว
มาค่ะ รันเวย์ของเราอู้
ฮะ อู้อะไรคะผิดธีมค่ะ
นี่ไงที่ฉันบอกว่าเขาผมปิวเห็นปะทำไมเขาผมปิวอ่ะ เนี่ย
เขาทำได้ไงเขาทำเป็นแอนิเมชันได้แต่นี่มันไม่ตรงธีมไม่เอาฉันไม่ให้ใครที่ไม่ตรงธีมสักคนอย่าไปให้นะ
จริงค่ะจริงจริง
จริงค่ะเพื่อนไม่ได้เลย
อู้
อุ้ยช่วยด้วย
อุ้ยเล็บยาวด้วย
อะไรเนี่ย
พักครับผม
เหมือนเกินครับเหมือนเกินครับ
เอาไปห้าดาว
ดูดิเหมือนเกินดูผมเขาสิ
อ่ะ
โอ้ยมันยักษ์ตรงไหนเนี่ย
อันนี้ Frozen หรือซินเดอเรลล่าหรืออะไรธีมที่แล้วปะเนี่ย เอาดีๆ
อันนี้เจ้าหญิงเกินค่ะจัสมิน มาแล
ว้า
เย้
้ว
ยดูเขาแต่งตัวค่ะ
เนี่ยแฟนของเช็คพี่เคยดูเป่ล่าแฟนเช็คอะ
นี
เออว่ะน่ารักอ่ะ
เหมือนอายอมค่ะ เอาไปเลย VIP ไอเมย์ตัดออกเลยนะ การแข่งขันน่ะ
เฮ้ย
เอา VIP ให้น้องไปเลยดูดิ เหมือนน่ะ ขนาดไม่เคยดูอ่ะ
เฮ้ยเธอน่ารักอย่าขำ
จะแต่งเป็นอะไรก็ไม่รู้
ฉันว่าเธอก็น่ารักเธอเหมือนแบบ
อะไรก็ได้เขียวๆเหมือนกบอ่ะ
เหมือนกอบลินคล้ายๆกบนิดนึง
มึงดูหัว
ที่หนูมองเป็นปลาปักเป้าอะ
ดูหัวฉันสิ
เฮ้ยนี่ก็อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยนี่ไง
ยักษ์แกลมมาก
อุ้ยสวยมาก
ดูผม มีตุ๊กตาด้วยเอามาจากไหนอะอยากได้ตุ๊กตา
แต่พูดเลยนะฉันไม่ให้เพราะว่าตรงเสื้อเขาเหมือนเขาไม่ได้ใส่เสื้อ
อ๋อเขาเลือกใส่เสื้อ
ใช่
เออ ไม่ได้ใส่เสื้อน่าจะหาไม่ทัน
ฉันให้แค่นี้พอ 2ดาวพอหาไม่ได้
เรามาดูกันนะคะว่าใคร
ว้าย
ว้ายฉันได้ที่3เธอฉันติดอันดับ
เฮ้ย อย่างนี้แตงกวาก็ได้แล้วปะของรางวัลอะ
อุ้ยกดออกเกมไงอะ
ฉันติดอันดับว่ะ
กดออกเกม แตงกวาน้องจะกดออกเกมแล้วและณตอนนี้พี่เมรี่ก็จะแจกของรางวัลให้กับผู้ชนะและผู้แพ้ไม่ต้องห่วงไปเพราะผู้แพ้ก็จะได้รางวัลเหมือนกันและผู้ชนะในวันนี้ก็คือแตงกวาที่ไม่ใช่ผัก
กดออกเกมไงอะ
ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัล
แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะน้องมากะลองวันนี้พี่ก็มีของรางวัลมาให้น้องเหมือนกันแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวหนูต้องรอลุ้นเอานะจ๊ะ
ต้องร้องไห้ไปนะเดี๋ยวพี่จะซับน้ำตาให้หนูเองตรงกลางเลยค่ะ
<laughs> ขึ้นมาเลยจ้ะคนรับ
เอา
อุ้ย
รางวัล
แทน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 
ดีใจด้วยนะแตงกวาที่วันนี้เธอได้มี VIP สักที
ฉันดีใจมากเลย
ฉันจะมอบ VIP นี้ให้กับเธอ
ขอบคุณนะคะ
ในราคา799
ว้ายสายเปย์มากกรี๊ดสลบค่ะฉันโพสท่ารอค่ะไหนคะ
แล้วฉันกรีบยังไงวะ
ทำยังไงคะเนี่ยอุ้ยอีแม
ฉันกรีบไม่ได้ฉันกรีบไม่ได้
่เอาดีๆน่ารักอ่ะ
ฉันกรีบไม่
ว่าเพื่อน
ได้จริงๆนี่ไง
นี่ไง
buy more
มันไปส่งของขวัญปะ
อ๋อแป๊บนึงนะ
เห็นไหม
buy more
มันซื้อของขวัญให้อ่ะ
อ๋อนี่ไงคุณต้องการซื้อตัวยึดของขวัญ VIP ถาวรหรือไม่ใช่
ค่ะเพื่อน
ฉันต้องการ ฉันได้แล้วฉันมอบให้เธอได้แล้วแตงกวาแล้วเดี๋ยวเธออย่าเพิ่งเดินเข้าไปใน
เก่งมาก มา
VIP นะโอเคไหม
โอเคได้
confirm ได้ไหม
ได้
เย้
จะทำยังไงอ่ะ
ต่อไปนี้
ขอบคุณค่ะ
ก็ไม่มีใครว่าว่าแตงกวาไม่มี VIP แล้วนะคะส่วนน้องมะกรองนะคะสัญญาก่อนว่าต้องมาเล่นกับพี่บ่อยๆ
หนูมาเล่นกับพี่ทุกวันเลย
สรุปน้องเติมวีเองเพราะน้องไม่ยอม
พี่จะซื้อสิ่งนี้ให้หนู มันคือการแต่งหน้า พี่ซื้อให้หนูแบบฟรีๆเลยแบบถาวรเลย
การแต่ง
นี่ พี่ส่งให้แล้ว หนูสามารถเข้าไปแต่งหน้าได้เลย ไปแต่งหน้าแบบสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพี่แต่งให้ดู
พี่เมลี่ก็ น่ารักที่สุดในโลกเลย
จริงน่ารักที่สุดในโลกเลยอ่ะ
ไหนแตงกวามานี่สิ ขอซีนเธอเดินเข้าไปใน VIP หน่อยสิ
คนสวยจิตใจดีฉันจะเดินเข้าไปอย่างสวยสง่าแทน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 
แทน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 
แทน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  ฉันเดินทะลุเข้าไปได้แล้ว โอ้ยนี่มันสวรรค์
อ้าว <laughs> เอาเป็น
อ้าว
อ้าว
ว่าวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณน้องมากระรองมากๆเลย แล้วเดี๋ยวคราวหน้าพี่จะพาไปเล่นเกมอื่นอีกนะลูก โอเคไหม
ได้ครับชวนทุกวันเลยหนูว่าง
โอ้โห
<laughs>
ลูก
ได้เลย แล้วก็ขอบคุณแตงกวาด้วยวันนี้ฉันดีใจมากที่ฉันได้แจกของขวัญให้กับพวกเธอทั้งสองคน
ไม่ใช่เลย ไม่
แล้วก็วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วย และเดี๋ยวจะเชิญน้องๆมาเล่นกันอีกนะจ๊ะ เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย